ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ้ามี่แหละช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมครับไปตีสาม ตีสามเป๊ะเลยที่นี่เป๊ะเลยไปหาอยากหากินกัน ไปเบิ่งว่าบ้ามีสิได้หยังเนี่ยก่อนอื่นเข้ากองเขากองเขาไว้สี่ห้ากองเบิ่งว่าบ้ามีสิหมานบ่หมานเด้อครับเด้อแล้วก็ไปปูนกหนูปูปีก หาเบิดมื้อนี้เอาสอดแจ้งแน่นอนพี่น้อง คืออยากกินต้มปลาหัวหนูเฮาก็ต้องหาพี่น้องผมไปกัน ว้าว ไปพี่น้องผม ลุยกันเลย กองเขา คันเห็นก็ได้สั้นโวเต็มๆเลยพี่น้องคันบ่เห็นก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อไป ไม้นี่ ได้สิบกว่าตัวแล้ว เข้ากองเขาแล้วเข้ากองเขาแล้ว มาบ่ทันมาบ่ทัน ไปต่อไปต่อไปต่อ เงียบครับพี่น้องเงียบ เงียบครับ อ่ะ ไป เป็นปลาแล้วบาทพี่น้อง บอกแล้วมันก็ต้องเอาทุกอย่างนะ มา เอาเพิ่นเลือกขึ้นแล้ว น้ำคุณน้ำคุณ น้ำคุณพี่น้อง ไม่เห็นตัวปลาเลย ได้สมวกไม่มากคือเงียบเลยเนาะป่าพี่น้อง โอ้ยปลาไปใส่เบิดพี่น้อง เห็นปลาโคน้อยสองตัว นอกนั้นหายเบิดเลย เฮ้ย เป็นตาเงือดแท้ โอ้ตาย มันเป็นหน้าเอาเลิกเอาใช่ก่อนพี่น้องคันถือกับฟุกเถอะละ ว่าถือไปเข็งว่าถือ หนูขาตำขวดไม่ไหม้เลยพี่น้อง นี่ครับรอยหูขาตำ รอยหนูขาตำขวดมูนี่ที่หู นี่พี่น้อง ใส่อยู่บ่เฮา เอาบ่วงมาปักนี่แล้วไป อืม เฮ้ย ปลาเข็ง ไปครับไปฟังปีพี่น้อง พ่อของดีสุดๆพี่น้องผมพ่อของดีสุดๆนั่นเบิ่งเอา นี่ ว้าว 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 แก้วพี่น้องผม พ่อของดีสุดๆ rare item rare item rare item พี่น้องผม rare item อืมจวดจัดไป หมานพี่น้องผมหมานพี่น้องผม งาม สีงาม สีงาม อืมดูดี ว้าว ว้าว หัดมือเฮาเลยเห็นบ่นี่ หัดมือเฮาเลยเห็นบ่นี่ ว้าว โอ้ นี่พี่น้อง ใส่ละหัว เดี๋ยวขอ ขออนุญาตจับก่อนครับจับเข้าถุงก่อน เรียบร้อยพี่น้องผม เรียบร้อยพี่น้องผม อืม จวดจัดไป จัดไป ไปยามบ่วงพี่น้องบาดยามบ่วง มันบ่ได้หยังก็ได้งูแล้วล่ะ พุ่นปลาดุกใส่งามๆสามตัวพุ่น พุ่น อยู่กลางพุ่นเอาตัวนี้ลอยไปอย่างนี้นี่พี่น้องปลาดุก ใส่งามๆพอดีลาบ อืมตาแดงจึ้งครึ่งอยู่นั่น มาพี่เนี่ยมาพี่เนี่ยไหม นี่ลอยออกมาอีกแล้ว ดุกงามงามผมมาเล่นไฟผมมาเล่นไฟผม เอาลอยมาเห็นป่ะพี่น้องนั่นเห็นป่ะ นี่ นี่ดุกหน้างามๆ มาลอยมาพี่ลอยมาพี่ ลอยมาพี่ ลอยมาพี่ มาบ่พี่น้องมาบ่มาบ่ โอ้ยโอ้ย มันคือบ่ลอยมาหาไฟวะ อืมพุ่นนะ โอ้ยแต่วันซ่อนพี่น้องเฮ็ดจังไดดีฮะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมไปฟังพุ่นอ้อมไปฟังพุ่นพี่น้อง เงียบคักมื้อนี้พี่น้องผมเอาไปเฉียงอยู่บ่อยู่ เออแก้วแก้ว ไปเฉียงอีกตัวหนึ่ง บ่ถือ โอกาสถือยากพี่น้องพุ่นปลาคอ นั่น นั่นมันบ่ถึงสมวก อืม บ่หมานพี่น้องโอ้นี่เป็นตัวหนึ่งปลาคอนี่เห็นบ่นั่น นั่นอยู่ไฟ มันบ่ถึงเขาก็ต้องปล่อยพี่น้องคันมันเขาฟังเฟียฟังมาก็เสร็จเฮา ปลาดุกสองสามตัวอุ้ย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  ไงไงง่องไงง่องไงง่อง ไงง่อง คอหื้อดุกคอหื้อดุก คอหื้อดุก ไงง่องพี่น้องผม อืมมาไหวเดี๋ยววะ เบิ่งว่าสิอยู่บ่อยู่ เบิ่งว่าสิอยู่บ่อยู่ คันได้ยักสี่สี่ห้าตัวผมเรียกมันจังสิพ่อบิ่ง คันได้เออ ถือว่าประสบความสำเร็จพี่น้องคันได้แบบนี้อีกสี่ห้าตัวนี่เอาอยู่นี่ พอปิ้ง แต่ถ้าหาอยากหากินมื้อนี้มื้อ มีมื้อนี่แหละพี่น้องที่แบบ บ่เห็นหยังเลย ได้งูตัวเดียวอ่ะ กับปลาคอตัวหนึ่ง มันสิไปพ่อกินได้จังไดงูน่ะมันพ่ออยู่แล้วแหละแต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นบ่กินนำ อุ้ยย่างอ้อมสี่ห้ารอบแล้วว่ามี เออใส่เบิดปลาปลาไปใส่เบิดพี่น้อง เสียดายบ่ถือก แท่งรัดหัวมันพี่น้อง อืม แท่งรัดหัวมันบ่ถือก <laughs> เฮ้ยโอ้พี่ตัวหนึงเข้าเหอะแล้ว เข้าเหอะแล้ว พุ่นสอดไปพุ่น บ่ได้อยู่ให้เฮา ไอ้นี่เลย เสียเวลาอยู่นี่ชั่วโมงกว่าละ โคตรเงึดเลย เอานี่ตัวหนึ่งถึงบ่ถึงบ่หู มันบ่ยอมเข้าฟังอ่ะ ไปใส่ล่ะลีอีกแล้ว โอ้ย คอปะคอปะคอปะคอ ปะคอท่านได้ไหมท่านได้ไหมท่านได้ไหม อืม <laughs> บ่ทัน คือลบเก่งหลีเก่งเถอะวะ โอ้พี่น้องว่ามีบ่แม่นสิได้พาพี่น้องเลิกลาแล้วบ่ ได้ซ้ำเห็นแล้วคันได้งูเพิ่นก็ว่ามันบ่หมานแล้ววะ ย่างอีกจักรอบอยู่บ่พี่น้อง โอ้เฉียงใหญ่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  เอ้า บ่อยากมั่วบ่อยากมั่วว่ะ มามาต้องได้อีกจักตัวแล้วพี่น้อง ต้องได้อีกจักตัว พอได้ ต้มป่นบาทนี่ <laughs> ว่าง ว่างเป้าไว้แค่ได้ป่นพี่น้องผม เอาพี่น้องผมอำลาพาจากกันไปแต่เพียงซ้ำนี้พี่น้อง ย่อมเลยบ้ามีย่อมเลย ครับขอบคุณทุกเลยทุกซับทุกการที่ติดตามเลยพี่น้องผมมือนี้ย่อม ย่อมอีหลีแบบ เงียบ คือมันย้อนมันได้งูบ่ นี่ อืม ย้อนได้งูมั้ง นี่พี่น้องเอาขอบคุณครับสวัสดีครับ อืม เออปิ้งส่วนตัวเฮ้ยจังไดวะ ย่อมย่อมพี่น้องย่อมแล้ว